สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับวิชาคณิตศาสตร์ในคลิปที่สองของสัปดาห์นี้นะคะ ในระดับชั้นอนุบาลสอง ห้องเรียนออนไลน์ของเราในวันนี้ คุณครูส้มจะพาเด็กๆมาลบตัวเลขด้วยจำนวนของตัวเลข แปด นั่นเองค่ะ อ่า เป็นการลบด้วยเลขแปดนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ จงหาผลลบด้วยเลขแปดนะคะ แปดลบศูนย์ แปดลบศูนย์ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย กอไก่เจ็ด ขอไข่หก คอควายแปด ข้อนี้ง่ายนิดเดียวเลยค่ะ เหมือนกันเลย ไม่ว่าบวกหรือลบ มาบวกหรือลบกับศูนย์จะได้ตัวของมันนะคะ หรือค่าเท่าเดิมนั่นก็คือแปดนั่นเองค่ะ ตอบแปดข้อคอควายนะคะ อ่ะ มาดูข้อที่สองกันเลยค่ะ ข้อที่สอง แปดลบสอง เท่ากับช่องว่างค่ะ กอไก่เจ็ด ขอไข่หก คอควายห้า อ่ะ เด็กๆเรามาเริ่มลบกันนะคะ เด็กๆกำมือขึ้นมาเลย นับสองไปหาแปด สองแล้ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีกี่นิ้วคะเด็กๆ หก นิ้ว เพราะฉะนั้นตอบข้อขอไข่นั่นเองค่ะ อ่ะ เก่งมากๆนะคะ มาดูข้อที่สามกันค่ะ ข้อที่สาม แปดลบสี่ เท่ากับช่องว่าง แปดลบสี่ ข้อกอไก่สอง ขอไข่สาม คอควายสี่ค่ะ อ่ะ เรามาเริ่มนับกันเลยค่ะ กำมือขึ้นมา นับสี่ไปหาแปด สี่แล้ว ห้า หก เจ็ด แปด ในมือของเด็กๆมีกี่นิ้วคะ สี่นิ้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นตอบข้อคอควายค่ะ โอ้โห ไหนใครตอบเหมือนคุณครูบ้าง ยกมือขึ้น ยอดเยี่ยมเลยค่ะ มาดูข้อที่สี่กันค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ แปดลบสาม เท่ากับช่องว่าง ข้อกอไก่หก ขอไข่สาม คอควายห้า แล้วมันกำนิ้วขึ้นมาเลยค่ะ กำมือขึ้นมาลูก ไม่ใช่กำนิ้วนะ ครูส้มพูดผิด อ่ะ สาม ไปถึงแปด สามแล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีกี่นิ้วคะ ห้านิ้ว เพราะฉะนั้นตอบข้อคอควายนั่นเองค่ะ โอ้โห ไหนใครตอบคอควาย เก่งมากๆเลย มาดูอีกหนึ่งข้อค่ะ แปดลบห้า เท่ากับช่องว่าง แปดลบห้า เท่ากับช่องว่าง มานับห้าไปถึงแปดกันค่ะ เด็กๆกำโดนัทขึ้นมา อ่ะ ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด ตอบเท่าไหร่คะ ตอบสามนั่นเอง สามคือข้อไหนเอ่ย ข้อขอไข่ โอ้โห ใครตอบข้อกอไก่ผิดนะ ต้องตอบข้อขอไข่นะคะ มาดูข้อสุดท้ายกันค่ะ ข้อนี้ แปดลบหนึ่ง แปดลบหนึ่ง เท่ากับช่องว่าง นับหนึ่งไปหาแปดกันค่ะ เด็กๆกำมือขึ้นมา หนึ่งแล้ว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วแปด อ่ะ ทั้งหมดมีกี่นิ้วลูก เจ็ด นิ้ว ตอบข้อคอควายถูกไหมคะ ไม่ถูก ต้องตอบข้อขอไข่นั่นเอง อ่ะ ใครแอบไปตอบข้อคอควาย โดนครูส้มหลอกนะ อ่ะ เด็กๆหมั่นทบทวนการลบนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ